นะครับ นี่ตลาดดอกจานครับ
มันเป็นแนวไหนบัดนี้ มันเป็นแนวไหน
มาเบิ่งแนวกิน โอ้ นี่ปลาไหลครับ หน่อไม้
ไผบ่ว่ามันถืก
ตอ
ขายจังได๋คะแบบนี้
ตอ
380 จ้ะ
นี่ยังบ่ได้แกะ
แบบแกะแล้วก็มี
พี้แล้วน้องงัวพี้แล้ว ถุง
กำลังมาจ้ะใหม่ๆ
ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
250
ถุง 250
ตัวแกะแล้วบ่แม่ ครึ่งโลก็มี เอาใหม่ๆ เลยค่ะ ของผมใหม่ๆ จ้ะ ออกเป็นสีนี่ บ่ บ่ค่ะ เอามาให้บ่ว่า จ้ะ ที่ว่าครึ่งโลจ้ะ
เฮ็ดกันกับ 10 บาท
เอามาส่งให้คำๆ มา แบบ 460 อันนี้ 350 จ้ะ โลหนึ่ง 700 จ้ะ อันนี้ 380 อันนี้บ่ทันได้แกะแม่ อันนี้ก็มาใหม่ๆ ยังเต็ม ยังเต็มลงเม็ดลงเม็ด อยากบ่ล่ะ เออ เดี๋ยวพัดลมมาเปิด จะได้แม่ตะแกะหรือบ่แกะสิลดให้อยู่แม่
เนี่ย ตอดิน
ตอหลุมบอกมันตอหลุม แม่น ตอหลุมเนี่ย
โอ้ นี่แล้วของแท้นี่
ตอหลุม
หนัง โอ้ย มันบ่เอาดอก เจ็บแข้วแล้ว แต่มื้อนี้กัน กินเนื้อมันก็บ่ต้มน้ำมันขึ้นนี่ โอ้ ขี้ปม
โอ้ย โทษทีจ้ะ
โอ้ ขี้ปมเลย
150
ถุง 140 140 ได้ 100 ตัวมั้งครับ
100 ตัว 140 บาท
ขี้ปม ปม
เลือกได้จ้ะ
หอยเดือ
อันก็ถุงละ 100 แม่กะค่ะ ตัวน้อยตัวใหญ่ เออ มันก็ใหญ่ดอก
แกก็เรียกเอาแล้ว
หอยมันก็เลยหลายตัวก็แซ่บ มากินขี้เนาะแม่ ขี้มันแซ่บ
ขม
ขมน้อยๆ ขมน้อยๆ ปูนาก็ 40 บาทเด้อแม่ กบนาก็มีเด้อ มันแซงต้มแล้ว 20 บาท แซ่บเด้อ
ตัวต้มแล้วเนาะ
กินโลดแม่ แซ่บแม่ มันแซ่บ ไปอยู่บ่นะ
อันนี้ปลาค่อติครับในถุงนี่ไหม
ปลาจ้า ปลาค่อ
โอ้ ว่าอยู่
ปลาดุก
ปลาดุก
ปลากบมาป่น
มันพร้อม
ถุงละ 100 แม่ กบนาได้หมด เอาแม่ นี่เด้กบนี่ แม่นเบิด แม่น กะปู ถุงละ 100 นาแท้แม่ บ่แม่นกบเลี้ยง เบิ่งโลด ขาแข็งมัน กบเลี้ยงขาสั้นๆ ถุงละ 100 แม่
มีกบพร้อม
แซ่บได้ ป่นไปอ่อม เอาบ่นะ นี่ตัวใหญ่
เอาถุงหนึ่งดิ
ตัวนี้นะ ตัวใหญ่
เอาตัวใดแม่
หอยเรือ 100 เดียวจ้า
บ่ตายเด้
บ่ตาย บ่ตาย
จ้า
กบนาน่านตายอยู่
เก็บบ่ซื้อเมื่อบ่ตาย
แม่น ปลาค่อนา ปลาดุกนา 100 เดียว
บ่เอาดอกปลา
นี่ 20 บาท เดี๋ยวไปกินเลยนะ แซ่บได้ มันแซ่บ มันปลา
อิหยังมาที่นี่ หมากอิหยังนี่
50 บาทจ้า
ตามก็มี นาวข้าวปะ
คือหยังอะ
กินตั้งแต่ดีกว่า ตั้งแต่
อีปมหลายหลายเขาเจ้า
อีปมเอาอยู่บ่ บ่ค่อยมักปานใด
แบบแกะขี้โลกก็ได้ อันนี้แกะแล้วก็ตายแล้วเนาะพ่อ ขี้ออก
ถุงละ 140 บ่ครับ ถุงเท่าไหร่นะครับ 140 คือกันหมดทุกร้านน่ะนะ เขาเจ้าบ่ต่างกันดอก โอ้ แมงจุจี
จุจี นี่ตายบ่นี่
ปมครับ บ่ตายดอก ดิ้นด้วย มันก็สิมีแน่ตัวหนึ่ง 100 ตัวก็สิตายอยู่ตัวหนึ่งอยู่แล้วล่ะ
คนนับใหม่ๆ เด็ดแผนกนับ
นี่ก็ไปก้นเอาเลยบ่ครับ ไปจั่งใดวะ
ก้นเลยจ้ะ
อ๋อ แมงอีปม
รถก้นรีโมท
ข้างล่างก็มี
ไปขี่อันนั้นอีกเดี๋ยวนี้
ขี่หลายบ่ได้รถเด้อ
เออ สิ
พาไปรถ
ยังอีกดูทางนี้ดิ กูมีเห็ดไปแกงก็ ไปทางไหนต่อนะ
ยายกล้วยจะทอนจักบาท
สิให้ สินั่งรถกันยังวะ
400 บ่นะ 140 เงินเฮา
บ่มีเห็ดเด้อ ฮะ บ่มีเนาะ มันบ่แม่นยามแล้ว อาทิตย์หั้นเขาเจ้ายังมาขายเห็ดอยู่ว่าเห็ดละโงกมันบ่มีใช่ไหม เอานี่บ่เนี่ย
เขาสั่งแล้ว
เขาสั่งแล้ว
เขาสั่ง
อ๋อ
บ่ บ่ มีแต่ตัวงามๆ กำลังติง
ปลา
ปลากระแยง
ปลาบึก ปลาบึกบ่
ปลาบึกค่ะ ปลาเนื้ออ่อนก็มีแม่
ปลาไหล ไปสิมาเอาเห็ดละโงกไปแกงเนี่ย บ่มีซ้ำ
นี่ดิ ซื้อซองไปบ่แม่ 5 บาท
โอ้ย เส้นใหญ่ๆ พู้นแล้ว
เอา ถ้าซื้อซองนะ
ไป บ่มีก็เอาอีกอยู่บ่
บ่มีก็บ่มี
พริกป่นก็ได้แล้ว
ใหญ่อยู่บ่มี ของหวานอยู่บ่มีก็มี ของหวานอยู่ตลาด เป็นตลาด
แบบห้างบ่ค่ะ
นี่
กินน้ำกัน
นี่น้ำมะพร้าวเย็นๆ นี่แม่
น้ำเนี่ยอิ่มแล้ว แล้วก็กินน้ำ
เอา บ่ เอาน้ำยังซั่นนะ มะพร้าวปั่นนมสดก็มีข้างหลังนี่ พูด ช็อกโกแลตนะ น้ำยังมีหมดทุกน้ำเลย
กินบ่แม่ เอาน้ำปั่น บ่ เจ้าน้ำปั่นยัง